อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นคอมโบ อ่าสี่ support นะครับแล้วก็ สาม Demon สอง เอลฟ์ แล้วก็หนึ่งเทนนะ อืม โอเค เริ่มเกมมามันเป็น โหมดของ หลังจากฆ่าศัตรูนะครับได้ไอเทมสองชิ้นนะครับขโมยไอเทมอีกแล้ว อืมที่ผมขายแรดเมื่อกี้ก็ กลัวไม่ถึงห้าเหรียญนะครับผม กลัวมันจะไม่ถึงสิบโอ้สิบเอ็ดเฉยโอเคไม่เป็นไร อืมผมจะสู้ดีไหมเนี่ย อืมได้นะ สามนอร์แมน แต่ไอเทมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเล่นนอร์แมนช่วงต้นเกมนะ โอ้โหเต็มหน้าทั้งสองตัวเลยเรียบร้อย ไม่ได้แทงนะครับ เศร้านะเนี่ย โอ้กะจะชนะซะหน่อย เจอลอเลี้ยวตบ อืม ผมยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับ อยากได้อยู่นะเอมิลี่ ในความคิดผมนะครับอ่าเราควรเล่นเอมิลี่ดีกว่าเทนด้วยซ้ำนะ แต่เทนมันก็เก่งเนาะ มันช่วยได้เยอะนะครับเทนอะ ไม่เหมือนเอมิลี่เอมิลี่ก็นิดหน่อยแทบจะช่วยไม่ได้เลย เพราะว่าเอมิลี่มันไม่มี skill damage เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเทนมันเป็น skill หมู่ไง damage หมู่ มันก็เลยแรง สับทีนี่หายหมดเลยนะบางที ผมไม่รู้ว่าจะไหวแค่ไหนนะครับ อืม เอมิลี่สองครับทุกคนได้อยู่ เออ วิล่าสองมาดิ ได้นะ ประมาณนี้ โอเค มา วิล่าแล้วแหละ ก็ที่ผมคิดไว้อ่ะ มันถ้าเราเล่นเอมิลี่ใช่ไหม ม้าเราอ่ะ มันจะได้ berserk ด้วยไง ม้ามันก็จะเก่งนะครับ แต่ถ้าใช้เทนเทนก็จะเป็นช่วย damage อีกเยอะเลยแหละ ก็เลยควรเล่นเทนมากกว่านะ แต่ในความชอบผมผมชอบเล่นเอมิลี่มากกว่านะ ช่วยเทนได้เยอะ อ่า ช่วย ช่วยม้าได้เยอะนะ ถ้าม้าเก่งมันก็จบแล้วอะ ไม่ต้องพึ่งเทนก็ได้บางที แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเทนจะออกไหม ถ้าเทนออกก็ค่อยเล่น เอ่อ เดี๋ยวผมขอล็อกไว้ก่อนนะกันนะ เพราะว่ามีอะไรนะ อลิส อลิส แล้วก็เอมิลี่อีกสองตัว เอ่อ ล็อกดีไหม ล็อกด้วยกันนะครับ ล็อกมากนั้นไว้ เราก็สู้เท่าที่สู้ไหวนะ ไม่ฝืนนะครับผม โอ้ โบเคนได้อยู่ เล่นฟอร์เรนพอดี แต่เสียอย่างเดียวนะ ฟอร์เรนไม่สองนี่แหละ ประเด็นแรกเลย ถ้าฟอร์เรนสองน่าจะเอาเรื่องอยู่ โอ้โห มา คิกซี่ซื้อมาก่อน ถึงแม้เทลจะไม่ออกนะครับ เราก็ซื้อมาไว้ก่อนแล้วกัน มา เดี๋ยวเอาอลิสลง อืม เช็คทุกบ้านเลย มา ไม่รู้จะไหวไหมนะครับผม ปึ๊บ แทง อือหือ โดนต่อยตายเลยอลิส มาดิครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่โดนต่อย โอ้ ลบแค่หกเอง น้อยจัง มา ตายเกิดนะครับผม ไอเทมถือว่าแย่มากนะครับ ไอเทมไม่ดีเลย ทั้งสามชิ้นก็ที่ถูกใจก็จะมีโบเคนนะครับ อันเดียวเลย แต่มันน่าจะพอเล่นได้อยู่ เอ้ย เทลมาเร็วนะเนี่ย โอ้ ฮายาเตะ เดี๋ยวนะถ้าผมเอาเทลลง อ่า เทลลงใช่ไหม คิกซี่ลงมันจะไม่ได้นอร์แมนอะ โอ้โห โอ้ถ้าสตันสวยมากนะเนี่ย ยืนตรงกลางแบบเนี้ย เรียบร้อย ฟอเรนก็ไม่ได้แทงนะครับไฮยาเตะก็ อื้อหือ ยืนฟรีเลย เรียบร้อยครับ เฮ้ย ไม่แน่นะเนี่ย ไม่แน่นะเนี่ย วีล่า สกิล อื้อหือไฮยาเตะตีเร็วกว่า นิดเดียวเอง เกือบจะจะชนะได้แล้วนะครับ นิดเดียวจริงๆ ไฮยาเตะน่าจะตีดูดเลือดด้วยแหละ โอเค เฮ้ย อลิสว่ะ อ่า เดี๋ยวผมขายคิกซี่ออกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ คิกซี่ เดี๋ยวเอาดาวเดียวไปก่อน มา <coughs> ขอโทษด้วยนะครับผม เสียงมัน ยังไงไม่รู้ผมพูดแล้วมันติดติดหน่อยๆ เสียงติดขัดนิดหน่อยนะครับ โอ้ย สี่บีดกันหมดแล้วเหรอ สองบ้านเนี่ย มา โดนจังหวะนี้ วีล่า โดนสตันไปดิ ฟอเรนต้องแทงแล้ว เอ้ย อลิสทำดี อลิสทำดีนะครับ หืม แต่ก็เอาไม่อยู่ ดีนะที่มีสองชีวิต เอ้ย เอาดี อลิสตีตายเลย ก็คอมโบนี้ก็เล่นให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะคอมสามเองไม่มีเวลาเหมือนเดิมนะครับ ผมเพิ่งจะมาทำต่อเนี่ย แทบจะไม่มีเวลาดันเลย ก็ช่วงนี้ก็ งานถือว่าก็ยุ่งๆหน่อยนะครับ เพิ่งจะปรับใหม่ด้วยงานผม ที่ทำกัน หัวหน้าตอนนี้หัวหน้าที่ทำงานก็ไม่มีนะ ก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้วตอนนี้ มา วีล่าสองน่าจะเก่งกว่านะครับ เก่งเยอะเลยแหละ ปึ๊บ อื้อหือ อย่างสวยแทง ฟอเรนต้องแทงให้หายแล้ว โอ้โห ไม่ตายเฉย เด้งเลือดขึ้นมาอีก โอ้โห วีล่าเรียบร้อย มาดิ เออ สิบสาม ถือว่าเยอะนะครับ สิบสาม เนี่ย <coughs> เออเหมือนจะเล่นบีดสามบ้านนะครับ เหมือนจะเล่น support support อะ support สามบ้านเหมือนกัน support ก็ support นั่นเอง มาเน้นอัพเวลอย่างเดียวนั้นทุกคน ก็ตอนนี้ถือว่าเล่นได้อยู่ เดี๋ยวหาเทลอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟอรินอีกตัวหนึ่งก็ผมว่าสบายแล้ว ช่วงต้นเกมเล่นละเล่นง่ายเลย แต่ต้นเกมมันจะไปกลางเกมแล้วตอนนี้ก็ turn ที่สิบแล้วนะครับ กลางเกมก็ประมาณ turn สิบห้าขึ้นไปยี่สิบนะ late game ก็หลังจากยี่สิบไปเลยครับ ต้นเกมเราน่าจะผ่านไปแล้วแหละเนี่ย ผ่านง่ายๆด้วย ไม่ยากนะครับ สู้ได้ทุกบ้านเลยตอนนี้ เพราะว่าวีล่าก็สองไง ถึงแม้เทลจะหนึ่งก็ โอ้โห ไอเทมจบละ มันจบตั้งแต่ไอเทมแล้วทุกคน ผมเห็นไอเทมแล้วท้อเลยว่าสู้ไหวไหมเนี่ย อืม มา สามดาว เอ้ย สองดาว โอเค ผมว่าเทลน่าจะไหวอยู่ เราชนะมากี่ตาแล้วไม่รู้ แต่ชนะรัวๆมาเหมือนกันนะครับ ก็แพ้น่าจะแพ้สองครั้งนะ สิบเอ็ด turn แพ้สอง ก็ตัดไปอีกสองนะครับ เจ็ดตาละ แต่มันก็วนๆๆเดียว ตังยังไม่พุ่งเท่าไหร่เลย อือหือ มาดิ ตันจังหวะนี้โดนสาม อืม โดนแค่สอง เฮ้ย แต่วี เอ่อ แต่คิกซี่เอาอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป บ้านนี้มั้งที่ทำผมรอบแรกอะ ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ว่ะ ผมคิดว่าบ้านนี้แหละ ที่ชนะผมรอบแรกหรือเปล่า เอ้ย มาสมุดเขียวครับ เดี๋ยวผมเอาสมุดเขียวให้เทลนะครับ เดี๋ยวเอาสลิสติงให้วีล่าดีกว่า เพราะว่าวีล่าใช้สลิสติงได้นะครับ เพราะว่าวีล่าอันติมันจะชอบติดคีนิดหน่อยนะ เฮ้ย ทำวีล่าสามดีไหมเนี่ย มาสองแล้วอะ สองดาวสองตัวแล้วขาดอีกสามตัวเอง เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะ เผื่อมันไหว โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราลงเป็น สามเมตรไปก่อน เพราะว่ายังไม่มีตัวนะครับ ถามว่าลงวีล่าอีกตัวได้ไหมก็ลงได้นะ แต่กลัวมันไม่แรง เราขอเอา เอฟเฟกต์ skill อีกนิดนึงนะครับ ยอนดาวเดียว ตีนิ่งเลย อลิสสวยครับ วิล่า เห็นไหมวิล่าชอบติดคีย์ไงเวลาอันติ โอเคได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ย มาวะทุกคนอีกสองตัวนะ เดี๋ยว รีบขึ้นแปดเลยดีกว่า เดี๋ยวขึ้นแปดได้ก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเราสามารถเล่น สาม เดย์ แล้วก็ สอง เอล ได้ อลิสก็สามารถใช้ได้นะครับ นอร์แมนก็น่าจะได้อยู่ สาม สาม นอร์แมนใช่ไหม อืม ได้นะ ได้นะ ได้เลย สาม นอร์แมน แล้วก็ สาม เดย์ นะครับ ได้อยู่ ถ้าขึ้นแปดได้ โอ้โห เจอม้า ได้ ได้ ได้ม้ามาเร็วเกิน โอ้โห ฟอเรนตายแล้ว ชิบหายแล้ว ฟอเรนตายแล้วทุกคน เฮ้ย ตายเว้ย มาดิ อือหือ สกิล สวย เทล มาดิครับ ก็เหลือสองตัวเหมือนเดิมเลยนะครับ อลิสกับ เทลนะ ก็สองตัวนี้เหมือนจะเก่งนะ ถามว่าชอบไหมชอบวิลล่านะครับ แล้วก็ชอบแอนเนตมากกว่าเวลาฮิลนะ ถ้าเจอฝั่งไหนไม่มีตัดเลือดนะโห ฮิลทีพันหนึ่งพันหนึ่งเงี้ย โอ้โห อย่างชอบเลยแอนเนตอะ เฮ้ย บ้านแรกยอนสองมาทุกคน อือหือ ยืนกลางน่าจะโดนสตันได้อยู่นะ อือหือ ไม่เจอป่ะ นั่นไง เจอยอนอีกตัวนึง มาดิ แทงไป สวย โอ้ เราตาย ฟอเรนตายด้วยเลย อือหือ อุตส่าห์ตายด้วยยังสิบสามอีกนะบ้านเนี้ย อืม เฮ้ย ดีแลกมาแล้ว เฮ้ย เอาว่ะ ลิเลียน่า เดี๋ยวผมเอาลิเลียน่ากับดีแลกลงดีกว่านะทุกคน ผมว่าดีแลกน่าจะเก่งกว่าดาซี่อยู่ เพราะว่าเวลา skill นะ มา เพราะว่าลงเอาสองแมทเทิลเมดด้วยประเด็นนะ <laughs> ได้ฟ็อกด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเราปั่นหาอีกสักรอบหนึ่งนะ เอ้ยแต่เอ้ยแต่เราขึ้นแปดได้เราสามารถปั่นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อะไรนะ บัฟมาเนี่ยเราต้อง พอแล้วนะครับเราต้องรีบอัพเก้าเลยประเด็นน่ะ ถ้าเราขึ้นเก้าแบบช่วงเรามีบั๊กใช่ไหมมันจะเก่งไง เราก็ไม่มีอะไรต้องปั่นหาแล้วเราก็รอปั่นหาตัวอย่างเดียวช่วงแบบท้ายๆปั่นหาตัวมาสู้ทำสามดาวอย่างเงี้ย มาหลอด เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอล็อกก่อน เฮ้ยแต่ผมลงได้ว่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา เอาเอาล็อกออกก่อน นี่ลงได้ครับ สาม เดย์ สาม เดย์ นะ อืมเดี๋ยวเอาเคียวให้ก่อนเอาแค่เคียวก็พอละ อันเดียวเลย เทลสองไงประเด็นอะสมุดเขียวเราต้องเอ้ยสวยเจอบ้านนี้ด้วย บ้านนี้เหรอ ถามจริง ถามจริง บ้านแรกได้ข่าวว่าโหดเหรอเลือดร้อยนานมากนะเลือดร้อยนานมากนะโอ้โหยี่สิบห้า รอบเดียวยี่สิบห้าดูนะล่วงไปที่เท่าไหร่นะครับ เอ้ยที่สองอยู่ยังล่วงไปที่สองอยู่ ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะทำเป็นเล่นไป ตอนนี้ผมขาดแค่อะไรนะเซฟิล่านะครับนอกนั้นตัวก็เฮ้ยเซฟิล่ากับเทนสองตัวเลย ขาดแค่สองตัวละ คอมโบอ่าอะไรนะ สาม เดย์แล้วก็ เอลนี่ครบละ สามนอร์แมนก็มาละ เฮ้ยเซฟิล่ามา support เราครบแล้วนะ support ครบแล้ว มา เราสามารถทำ support ได้ไหม อ๋ออืมเอาสอง support ไปก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบอือหือ สวย อือตายคู่นี่ โดนดิลูก สวยแจมแจมมากแตกไปแตกไปอย่าอย่าเป่าเออยี่สิบเจ็ด ก็มาดิครับมาเราได้ขโมยของชิ้นแรกแล้วนะ ก็ได้โหมด เวลาเราฆ่าทีมไหนให้ตายเราก็จะได้อ่า ไอเทมนะครับ โอ้เดี๋ยวเอาให้มาลอดดีกว่า เพราะว่ามาลอดผมเอา ไว้ทางขวาไหมโอเค อ่า เดี๋ยวยังไงดีวะ เดี๋ยวผมฟอร์เรนสองอันเลย ผมว่าดึงอีกฝั่งหนึ่งด้วยจะดีกว่านะเพราะว่าอาจจะมี carry อยู่ฝั่งซ้ายด้วย โอเคเดี๋ยวผมจัดเอาตัว ดึงคนละฝั่งดีกว่า แต่ดึงฝั่งนี้เป็นหลักนะครับ อืม เจอสำรองเหรอ เย็ดเคมาแทบจะ full set แล้วเนี่ย ขาดแค่เคียวอันเดียว อือหือม้าต้องโดดแล้ว สวย โอ้ม้าผมโดดไม่ทันตายก่อน โอ้โห ไม่ตายอีก เออ มาดิ โอเค เรียบร้อยครับ จะแพ้ไม่ได้นะ ชนะมาขนาดนี้แหละ เหลือคนละห้าสิบแล้วแต่ละบ้าน ตอนนี้คอมโบ ขาดแค่เทนแล้วแหละ มา เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นเก้าเลยนะครับ ก็เราถ้าเราขึ้นเร็วมันก็จะได้ปัดตัวช่วงสุดท้ายนะ มาครับ สวย โดด อื้อหือ ไม่ได้โดดด้วย สวย โอเค ได้อยู่ มาดิ อ้าว ย้อนไม่ได้ทำอะไรเลย มาดิครับ โอเค แตกไปหนึ่ง ผมว่าเรา ผมเนี่ย เริ่มจะง่ายนะ ไอเทมเยอะกว่าเพื่อนละ แต่ก็ถามว่าไอเทมดีไหมครับ ก็ดีนะ มันดีไม่แค่กี่อย่างเอง แต่ว่ามันพอเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีนะ ไอเทมแบบนี้ ใครจะเอาล่ะ พวกสลิปสติงตีเร็วเนี่ย เฮ้ย เนี่ย ต้องอย่างเงี้ย โอ๊บตัดเลือด ต้องการตัดเลือดพอสมควรเหมือนกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผม ให้วีล่าดีกว่านะ โอเค ใส่ผิดตัว ใส่ผิดตัว กดไปใส่ลิสเฉย เราต้องใส่วีล่านะครับ วีล่าตัดเลือดถามว่าเก่งไหม สามเด็กเก่งนะ อืม มา รอลุ้นไอเทมอีกอันหนึ่งนะครับ รอบยี่สิบไม่รู้จะได้อะไร จะแตกหมดแล้ว เหลือห้าบ้านสุดท้ายนะครับผม โอ้ ตัดเลือดปะเนี่ย เฮ้ย มาว่ะ วีล่า สวย โอเค มา คอมโบผมเดี๋ยว เทนก็มาแล้วใช่ไหม เทนมาแล้วนะครับ อืม ฟึบ เดี๋ยวนะ ขาดอะไรวะ อ๋อ ดาซี่ ดาซี่ โอเค โอเคนะครับผม คอมโบก็ประมาณนี้นะครับ ที่เพื่อนต้องการนะ ถือว่าคอมโบก็ใช้ได้นะ ไม่แย่เลยนะ แบบเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ดูดิ แม่งเอาม้ามาทางนี้ ผมก็ลืม ลืมเช็คบ้านนี้เลย เฮ้ย เอาว่ะ เทนเอาว่ะ สับอีกลูก สับอีกดิ เอ้ย เอาว่ะ เกือบจะแพ้นะ ดีนะม้ามันตายก่อน เกือบไปแล้วทุกคน ดีนะเทนสับเยอะพอสมควรเลย อืม โอเค สมุดเขียวมา เดี๋ยวผมเอาสมุดเขียวให้ม้านะครับ เดี๋ยวถอด อ่า ซับฟ้าให้เทน โอเค ม้าก็ใช้แค่นี้ไปก่อน ถึงแม้จะไม่ full set ก็เอาแค่นั้นแหละ เอ้ย กดเซลฟีล่าไม่ทัน นึกว่ามันรีเนี่ย ที่ไหนน่ะผมยังไม่ได้กดรีหาตัวเลย เอ้ย เทนสองละ มาดิ ล็อกก่อนนะ เผื่อเจอเทนสาม มา ผมต้องปิดสักบ้านให้ได้นะครับตอนนี้ ถามว่าไอเทมมีแต่โหดๆ ก็ไม่โหดแฮะ มันต้องมีแบบอะไรนะ อ่า ทอย เออ ต้องมีทอย อืม เทนจับไม่หยุดเว้ย อื้อหือ ม้าต้องตายนะจังหวะนี้ โอเค ม้าตายแล้วเราสบายแล้วครับ คอมโบก็ถือว่าแปลกพอสมควรนะครับ คอมโบนี้ มองดูๆอะไรนะ เหมือนบีด เดมอน แล้วก็เอลนะครับ แต่ไม่ใช่นะ อืม ตัดเลือดเหรอ เทนดีไหมอะ เอาเทียวออก เฮ้ย หย่อนบ้านนี้ว่ะ โดนอยู่ดีนะ เออ แต่กันม้าอะไรนะ ไม่ใช่ม้าดิ เออ ถูกแล้ว ม้า กันม้าบ้านนั้นดีกว่า โยกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ นั่นไง เจอบ้านนี้ด้วย โอเค ได้อยู่ สับ โอ้โห หาย หายไปเลย เหลือแค่สามยังไงก็ตาย <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมได้ไอเทมอีกแล้วอะถามว่าโกงไหมโกงนะ ไอเทมเยอะๆเนี่ย ไม่รู้จะให้ใครไง เราสามารถให้หลายๆตัวได้นะครับ ไม่เหมือนแบบของน้อยๆแล้วก็เล่นยากอะ แต่เกมวันนี้มันเป็นขโมยไงครับ เล่นใครตายคือขโมยไอเทมมาสองชิ้นอย่างเงี้ย มา เหลือสี่บ้านแล้ว ผมตกไปอีกบ้านหนึ่งนะครับผม เฮ้ย อุ้ย ม้าเทลด้วย มาหลอดไปก่อน อืม ม้าก็ได้ มา โดนสองฝั่งอยู่ดีนะครับ มาดิ อืม ม้าตายเฉย เอาดิ สิบแปดพอไหม อย่าพึ่งตัน อย่าพึ่งตาย โอ้โห ตายก่อน เฮ้ย ได้อยู่ แตกไหม แตกดิ เอาชิบหายละ แตกไหมครับ ผมว่าแตกนะ สิบแปดไม่น่าพอ เออ แตกไป มาดิ เฮ้ย เทลหกแล้ว วีล่าขาดตัวเดียวอะครับ ตอนนี้ เอ่อ สมุดเขียวเหรอ ให้ใครดีวะเนี่ย ตัดเลือดให้มาลอดละ อืม เฮ้ย สมุดเขียว โอเค ใส่อลิสไปก่อน มันใส่อัตโนมัตินะครับ เออ โอ๊บมาลอดดีไหม สมุดเขียวให้วีล่า เขียว ไม่ได้ว่ะ โอเค ถอดโอ๊บมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเอาโอ๊บให้ อาริสนะครับผม ผมว่าอาริสให้มัน skill หยุดดีกว่า ผมว่ามันจะเก่งกว่านะครับ ถ้า skill เอาไว้ skill อยู่แหละ ตอนนี้ไอเทมเยอะมาก แต่ไม่มีทอย อะไรวะ อืม มาดิ หาตัวดิ โอ้ มาลอดอีก เฮ้ย วิล่าสอง เอ้ย วิล่าสาม เทลขาดตัวเดียวอ่ะ อืม ขาดตัวเดียวนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห มาดิ เกือบไม่ทัน กะว่าจะปั่นเล่นๆ เกือบไม่ทันสามดาว มาดิครับ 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 โดดไป ตีไป โอ้ แต่มาเขายืนนะ เอาวะ เอาวะ จะรอดไหม เอาดิ วิล่าสามนะเว้ย ชิบหายแล้ว เดมอนเอาไม่อยู่แล้ว อือหือ วีล่า วีล่า อาลีก็ตัดเลือดนะ แต่ไม่มีเทลไม่ได้ตัดเลือดนะครับผม แตกไหม แตก แตก สวย มาดิ แตกไป อ้าว แตกหมดเลยครับ เอาว่ะ เอาเรื่องจัดเลยรอบนี้ เพราะว่าไอเทมผมเยอะด้วยแหละ ประเด็นนะ ก็เลยเล่นง่ายหน่อย เพราะว่าต้นเกมผมก็มาดีนิดนึงนะครับ ถ้ามาไม่ดีก็อาจจะมีสะดุดแตกแปดก็ได้นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีคอมโบแนะนำแบบเพื่อนคนนี้นะครับ หรือคนดูคนนี้เนาะ ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ว่าจะไหวไม่ไหวนะ แต่ถ้าไม่ไหวคอมโบต้องครบนะครับ ผมถึงจะลงให้เนาะ แตกอะไรก็ได้นะครับ แต่คอมโบต้องครบ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย